แมนซิตี้ลาก Gvardiol อาร์เซนอลจ่อได้ทิมเบอร์ทำไม 2 ทีมนี้ลากกองหลังตัวบุกเพิ่มเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนใน channel YouTube คนคลั่งบอล by Petr Boat นะครับ 2 คนนี้ทิมเบอร์กับ Gvardiol เนี่ยเล่นคล้ายกันเลยแค่ Gvardiol ยืนฝั่งซ้าย แล้วก็ทิมเบอร์ยืนฝั่งขวาเดี๋ยวมาวิเคราะห์เชิงสถิติแบบละเอียดกันสุดๆไปเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ใครกำลังหาโรงเรียนดีๆ ไปที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนะครับนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับ แล้วก็ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย มีการรับรองจาก WASC BC Inspection แล้วก็สมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 หรือว่าอนุบาล 1 ถึงม 6 นั่นเอง ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ 0819294229 ID Line ทิ้งไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค มาเริ่มกันเราจะเริ่มจากการดูข่าวล่าสุดกันก่อนว่าทั้ง 2 ดีลเป็นยังไงบ้าง ของยอสโก้ กวาร์ดิโอเนี่ยฟาบิซิโอ โรมาโนเพิ่งรายงานเลยครับ บอกว่าซิตี้เนี่ยตอนแรกยื่นข้อเสนอแบบไม่เป็นทางการไปก่อน 75 ล้านยูโรบวก add-on ถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็คือ 65 ล้านปอนด์แต่แอร์เบไลป์ซิกปฏิเสธนะครับทว่าซิตี้ก็ไม่ยอมแพ้นะครับ ยื่นแบบทางวาจาปฏิเสธไปไม่เป็นไร เดี๋ยวยื่นใหม่แบบเป็นลายลักษณ์อักษรเป็น Official Bid ให้กับทางไลป์ซิกพิจารณา แต่ไลป์ซิกเนี่ยค่อนข้างจะใจแข็งทีเดียวครับ อยากได้ค่าตัวที่ 100 ล้านยูโรหรือว่า 86 ล้านปอนด์ไม่รู้ว่าซิตี้จะยอมจ่ายหรือเปล่า ส่วนเงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยตกลงกับนักเตะได้แล้วใจของ Gvardiol อยากมาอยู่กับซิตี้ 100% เลยนะครับ ขณะที่ยูเลียนทิมเบอร์นะครับกองหลังของทางอาแจ็กซ์เนี่ยมีข่าวจากโรมาโนบอกว่ากำลังจะได้รับไฟเขียวในเร็วๆนี้ การเจรจาเนี่ยจริงๆคืบหน้าตั้งแต่สัปดาห์ก่อน ใช้คำว่าใกล้ปิดดีลแล้วแต่ก็ยังไม่เรียบร้อย ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับดูจากที่ทางข่าวตอนนี้นะครับโอกาสที่อาร์เซนอลจะได้ทิมเบอร์เนี่ยประมาณ 75% เลยทีเดียวสูงมาก ส่วน Gvardiol กับแมนซิตี้เนี่ยผมว่า 60% บวก ซึ่งก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะ แต่ผมยังไม่ได้ให้เยอะเท่ากับทางทิมเบอร์เพราะว่ายังมีส่วนต่างของค่าตัวที่ห่างกันอยู่ แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าซิตี้จะยอมจ่ายหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือเอาจริงอยากได้จริงๆ ทั้ง 2 คนเลยนะครับ เราจะเริ่มวิเคราะห์กันที่ยอสโก้ กวาร์ดิโอนก่อนนะครับ เหตุผลแรกก็คือ ทำไม ซิตี้ถึงอยากได้ยอสโก้ กวาร์ดิโอนขนาดนั้นผมจะตอบให้นะครับเหตุผลแรกก็คือเป๊ปเนี่ยใช้แผนเซนเตอร์ 3 คนนะครับในระบบ 3-2-2-3 ดังนั้นถ้าอยากให้ขุมกำลังเชิงลึกมันแน่นเนี่ย มีสัก 5 คนขั้นต่ำดีจะได้สลับกันใช้ได้ตลอดทั้งซีซั่นนะครับแต่ประเด็นก็คือคนที่พร้อมเล่นตำแหน่งเซนเตอร์อาชีพเนี่ยฤดูกาลหน้าอาจจะเหลือคนที่ไว้ใจก็คือรูเบน ดิอาส นาธานอาเก้ แล้วก็มานูเอล อาคานจีแค่ 3 คนเลย เพราะว่าในรายของจอห์นสโตนเนี่ยอาจจะไปเอาดีกับการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับก็ได้ เนื่องจากว่ายืนคู่กับโรดี้ในแผนใหม่โคตรเทพเลยสำหรับจอห์นสโตน ส่วนคลายวอลเกอร์กับไอเมริกลาปอก2คนนี้อนาคตยังไม่แน่นอนวอลเกอร์เนี่ยเป๊ปอยากให้อยู่ต่อแต่บาเยิร์นก็ยังล่าไม่หยุดนะครับส่วนลาปอกเสียตัวจริงถาวรไปแล้วอาจจะพิจารณาย้ายได้ จริงอยู่แหละว่าถ้าเกิดขาดขึ้นมาจริงๆคุณก็แค่โยกเอาสโตนกลับมาเล่นเป็นเซนเตอร์อีกครั้งแต่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับว่าเป๊ปเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับขุมกำลังเชิงลึกขนาดไหนต่อให้สโตนถอยลงมาเล่นได้แต่ถ้าเกิดลาปอกย้ายขึ้นมาล่ะขุมกำลังมันก็หายไปคนหนึ่งอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าแมนซิตี้จะหากองหลังเพิ่มอีกสักคนผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับประเด็นข้อต่อมาที่อยากได้ Gvardiol มากๆก็คือดูทรงแล้วเนี่ย ถ้าให้วิเคราะห์นะผมว่าเป๊ปน่าจะอยากได้เซนเตอร์ที่ยืนด้านข้างดีๆเป๊ปเคยให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเขาเลิกใช้แผนฟูลแบ็กสองข้างเหมือนทีมอื่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าทีมของเขาดูจากขุมกำลังดูจากคุณสมบัติที่มีเนี่ยทำไม่ได้ไม่สามารถเล่นระบบ back four ฟูลแบ็กยืนกว้างแล้ววิ่งขึ้นวิ่งลงตลอด 90 นาทีเป๊ปมองว่าไม่เอื้อกับขุมกำลังที่มีดังนั้นเป๊ปก็เลยคิดแผน 3-2-2-3 ขึ้นมานี่แหละแล้วก็สังเกตก็คือเซนเตอร์ตัวข้างเนี่ยจะถ่างออกไปยืนกว้างมากๆนะครับเพราะอะไรเวลาที่แมนซิตี้บุกเนี่ย เซนเตอร์ตรงกลางคือรูเบน ดีอาร์สถูกไหมครับส่วนตัวข้างเนี่ยก็อาเก้บ้างอาคันจีบ้างเขาจะยืนค่อนข้างกว้างกว่าปกติเพื่อคอยปกป้องพื้นที่ริมเส้นแผนของแมนซิตี้นะครับไม่มีฟูลแบ็กไม่มีวิงแบ็กมาแหวกเลยอารมณ์ประมาณว่าตอนที่โดนคู่ต่อสู้โต้กลับเนี่ยก็ต้องใช้เซนเตอร์ตัวข้างนี่แหละฉีกออกไปช่วยนะครับเป็นเหมือนทั้งเซนเตอร์และฟูลแบ็กไปพร้อมกันถ้าโดนโต้กลับต้องพร้อมรับมือทันทีแล้วคนที่เล่นตรงนั้นได้เนี่ยมันควรมีความเร็วมีความแข็งแกร่งต้องเป็นกองหลังสไตล์ stopper หน่อยหรือถ้าเกิดมี option เล่นฟูลแบ็กได้ด้วยก็จะดีเราถึงได้เห็นนาธานอาเก้เล่นตรงนี้ปีล่าสุดแล้วดีมากความเร็วมีฉีกไปปะทะริมเส้นเวลาโดนโต้กลับได้เป็นเหมือนกึ่งเซนเตอร์กึ่งฟูลแบ็กแล้วยอสโก้ กวาร์ดิโอเนี่ยคือแบบนั้นเลยนะครับเราเห็นฟอร์มระดับท็อปของเขามาปี 2 ปีเล่นเซนเตอร์ตัวซ้ายนะครับความเร็วพอมีความแข็งแกร่งมีความดุดันมีขึ้นเกมดีมากแล้วก็ถ้าเกิดแบบจับพลัดจับผลูตำแหน่งมันขาดขึ้นมาจริงๆอ่ะผมกำลังสมมุตินะสมมุติว่าแผนหลักของเป๊ปคือแผนหลัง3แต่ถ้าเกิดบางช่วงเฮ้ยมันเริ่มโดนจับทางได้ว่ะ กลับไปเล่น back four บางนัดไหมซึ่งพอไม่มีแบ็กซ้ายอาชีพก็เอาอาเก้หรือเอา Gvardiol ไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายชั่วคราวก็ทำได้ นะครับคำถามที่น่าสนใจคนถามกันเข้ามาเยอะว่าก็มีนาธานอาเก้เล่นดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอแล้วเป๊ปไปเอามาเพิ่มทำไมคำตอบก็คือคนที่มีโอกาสย้ายออกอย่างเอเมริกลาปอกเนี่ยถนัดเท้าซ้ายถ้าปล่อยลาปอกไปเนี่ยเท้าซ้ายก็จะเหลือแค่นาธานอาเก้ที่เป็นเชิงอาชีพนะครับผมก็เลยมองว่าจะเอา Gvardiol มาสักคนไม่แปลกแล้วก็ สไตล์ของเป๊ปขุมกำลังเชิงลึกต้องแน่น มันไม่มีอะไรการันตีนะครับว่านักเตะจะฟอร์มดีทุกซีซั่นตัวหลักๆ บางคนฟอร์มดี ปีถัดมาฟอร์มตก แต่เป๊ปก็ไม่ท้อนะให้โอกาสแล้วก็กลับมาคืนฟอร์มดีได้หลายคนอย่างเช่นแบร์นาโดซิลวาเนี่ยเห็นภาพชัด เคยจะย้ายหลายทีแล้วแต่พอเป๊ปให้โอกาสต่อก็กลับมาได้ เพราะฉะนั้นพอเราเห็นว่าขนาดนักเตะของซิตี้ยังมีขึ้นมีลงบ้าง ผมว่าเป๊ปก็แบบไม่ได้มั่นใจ 100%ว่าอาเก้ปีหน้าจะยัง top form อยู่เกิดฟอร์มหลุดไปนิดๆขึ้นมาล่ะ แล้วถ้าไม่มี Gvardiol ขึ้นมาล่ะ อันนี้เสียหาย ผมก็เลยรู้สึกว่าตัดสินใจดีนะครับที่จะซื้อเซนเตอร์ตัวซ้ายเพิ่มเข้ามาสักคน ทีนี้ครับสไตล์ของ Gvardiol เล่นแบบไหน Gvardiol เนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ว่านี่คือ ball playing defender เป็นกองหลังที่เกมรับใช้ได้อยู่แล้วครับ แล้วก็เรื่องของเกมรุกนี่คือเป็นจุดเด่นมากๆ ขึ้นเกมดีมากๆ ดูกราฟิกตัวนี้ครับจากทาง Opta นะครับ Opta เอามาให้ดูเลยครับว่าเป็นกองหลังที่โอ้โหเกมรุกโคตรดุ อันนี้คือเทียบกับในบุนเดสลีกาด้วยกันนะครับฤดูกาลล่าสุด เป็นกองหลังที่ผ่านบอลขึ้นหน้าสำเร็จนะครับ successful forward pass เนี่ยเฉลี่ยนัดละ 21.5 ครั้งเป็นอันดับ 3 ของลีกเลยนะครับ แล้วก็ผ่านบอลสำเร็จในแดนฝั่งตรงข้าม เฉลี่ยนัดละ 11.1 ครั้งก็เป็นอันดับ 3 ของลีก ผ่านบอลสำเร็จในพื้นที่สุดท้ายฝั่งตรงข้ามนะครับ เฉลี่ยนัดละ 5.7 ครั้งเป็นอันดับ 4 ของลีก แล้วก็ผ่านบอลคืบหน้าเนี่ย progressive pass เนี่ยเฉลี่ยนัดละ 4.4 ครั้งเป็นอันดับ 4 ของลีก เพราะฉะนั้น โอ้โห ดุมากครับ เป็นกองหลังตัวท็อปของบุนเดสลีกาที่ขึ้นเกมจากแนวรับได้ดีมากๆ แล้วดูอันนี้เพิ่มเติมครับ อันนี้คือเป็นการบ่งบอกเลยว่ากองหลังแผนเป๊ปเนี่ยมันต้องแบบนี้แหละ คือเราได้เห็นอาเก้จ่ายขึ้นหน้าสวยๆ ดีอาร์สจ่ายขึ้นหน้าสวยๆ จอห์นสโตนพวกนี้จ่ายขึ้นหน้าสวยๆ เพราะฉะนั้นกองหลังในแผนของเป๊ปต้องใช้เท้าดี พาบอลขึ้นไปข้างหน้าได้และส่งบอลด้วยเท้าเนี่ยก็ต้องดีด้วยนะครับ สถิตินี้นะครับคือ line breaking pass นะครับก็คือการจ่ายบอลแบบตัดโซน จ่ายบอลจากกองหลังแต่ทะลุพรวดไปถึงข้างหน้าได้เนี่ยเป็นการแทงสวยๆขึ้นไปข้างหน้าเนี่ย อันนี้คือเป็นสถิติตอนฟุตบอลโลกนะ คนที่ทำเยอะสุดในตำแหน่งเซนเตอร์คือโรดรีเพราะว่าตอนบอลโลกเนี่ย โรดรีโดนจับไปเล่นเป็นเซนเตอร์กับทีมชาติสเปนนะครับแล้วก็รองลงมาคือจอห์นสโตนยอสโก กวาร์ดิโอนี่คืออันดับ 3 นะครับแทงบอลขึ้นหน้าเนี่ย74 ครั้งตอนบอลโลกที่ผ่านมา ถือว่าโหดจริงๆ อันนี้ผมว่าไม่แปลกใจทำไมเป๊ปถึงอยากได้ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้คือเรื่องของการ ดูซิว่ายอสโก กวาร์ดิโอเนี่ยพาบอลขึ้นหน้าได้เก่งขนาดไหน ผมต้องบอกแบบนี้กราฟนี้เป็นกราฟจากออปตาใครยิ่งสูงนะครับยิ่งชื่อของเขาอยู่สูงเนี่ยนั่นหมายความว่าพาบอลไปกับตัวขึ้นไปข้างหน้าเยอะ เลี้ยงบอลไปพูดง่ายๆพาบอลขึ้นไปข้างหน้าเยอะ แล้วใครที่ชื่อหนักไปทางขวานะครับจะเป็นคนที่ส่งบอลคืบไปข้างหน้าเยอะ เพราะฉะนั้น คนที่จะเล่นแผนของเป๊ปได้มันต้องอะไร คือต้องทั้งสูง แล้วก็ฉีกขวาด้วย สังเกตนะครับดูจอห์นสโตนก่อน จอห์นสโตนเนี่ยพาบอลขึ้นไปข้างหน้า เยอะ แต่ส่งบอลคืบหน้าต่อนัดไม่ได้เยอะมาก อาคานจี้กับนาธานอาเก้นะครับก็พาบอลขึ้นไปข้างหน้าใช้ได้ แต่ก็ไม่ได้ผ่านบอลคืบหน้าเยอะ รูเบนดีอาร์สนี่ดีมากครับ คือพาบอลไปกับตัวเยอะ แล้วก็ผ่านบอลขึ้นหน้าเยอะด้วย ส่วนยอสโก้ กวาร์ดิโอนเนี่ยสถิติในบุนเดสลีกาของเขาที่ผ่านมา และเทียบกับ top five ลีกยุโรปนะครับยอสโก้ กวาร์ดิโอนจะพาบอลไปกับตัวเนี่ย เยอะกว่าอาเก้เยอะกว่าสโตนนะครับ และถ้าเทียบกับกองหลังที่ซิตี้มีตอนนี้ยอสโก้ กวาร์ดิโอนเป็นคนที่ผ่านบอลทะลุ ผ่านบอลคืบไปข้างหน้าต่อเกมเฉลี่ยต่อเกมดีกว่าทั้ง 4 คนของแมนซิตี้เลย นี่จึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจว่าทำไมเป๊ปกวาร์ดิโอลาอยากได้ยอสโก้ กวาร์ดิโอนขนาดนั้น เพราะเอามาเนี่ย ได้หมดนะครับ แกะ pressing ได้ เป๊ปพูดมาเสมอว่าคนจะเล่นแผนของเขาได้มันต้องเทคนิคดี แล้วกวาร์ดิโอนเลี้ยงไปข้างหน้าก็ดี ส่งขึ้นหน้าก็ดี นี่คือสาเหตุหลักที่ถ้าเอามายืนเป็นเซนเตอร์ตัวข้างในแผนของเป๊ปกวาร์ดิโอลาน่าจะ work ขึ้นเกมดีแน่ แล้วก็เกมรับเหมือนที่บอกมีความแข็งแกร่ง มีความเร็วมีลูกดุดัน บางจังหวะโดนโต้กลับต้องทำหน้าที่เหมือนเป็นฟูลแบ็กไปช่วยพวกนี้ผมว่าตอบโจทย์อยู่เหมือนกันติดอย่างเดียวค่าตัวแพงมากนะครับไม่รู้ว่าซิตี้จะยอมจ่ายหรือเปล่านะครับ ทีนี้ครับมาอยู่กันที่ยูเลียนทิมเบอร์กันหน่อย แต่ผมขอเปิดภาพ 2 คนนี้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับคำถามที่ว่าทำไมอาร์เซนอลถึงอยากได้ทิมเบอร์ คืออย่างแรกถ้ามองแบบ basic ก็คือฤดูกาลหน้าปืนไปเล่น UCL การจะเพิ่มขุมกำลังเชิงลึกให้แน่นก็ไม่แปลก แต่จุดที่ Petr Boat มองว่าสำคัญที่สุดเนี่ยมี 2 ข้อนะ อย่างแรกก็คือฤดูกาลที่ผ่านมามีช่วงที่วิลเลียมซาลิบาบาดเจ็บหนัก ซึ่งถ้าเกิดแบ็คขวาตัวสำรองอย่างทาเคฮิโร่โทมิยาสึไม่เจ็บบ่อยเนี่ย มิเกลอาร์เตต้าก็อาจจะแก้ปัญหาด้วยการโยกเบนไวท์มายืนเซนเตอร์คู่กับกาเบรียลมาเกาเยส แล้วก็ให้โทมิยาสึยืนแบ็คขวาไป แต่ประเด็นคือโทมิยาสึเจ็บบ่อยมากครับ พอเจ็บบ่อยเนี่ยแบ็คขวาไม่เหลือ เบนไวท์ก็หุบมายืนเซนเตอร์ไม่ได้ ต้องปล่อยให้ร็อบโฮลดิ้งเล่นอยู่พักใหญ่จนโดนซิตี้ทำแต้มแซง กว่าจะมาแก้ไขใช้คิวิออแทนแล้ว work กว่าโฮลดิ้งเนี่ยมันก็สายไปแล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆ ดังนั้นถ้าได้จูเลียนทิมเบอร์มา อาร์เซนอลจะไม่ต้องปวดหัวเรื่องนี้และ เช่น ถ้าเซนเตอร์ตัวจริงเจ็บ คุณก็เอาทิมเบอร์ลงได้เลยนะครับ ปล่อยให้เบนไวท์ยืนแบ็คขวาไป หรือถ้าเบนไวท์เจ็บ แล้วโทมิยาสึก็ยังเจ็บบ่อยอีก แบ็คขวาไม่มี คุณก็เอาทิมเบอร์ไปเล่นได้ ซึ่งโอเคแหละว่าทิมเบอร์ตำแหน่งถนัดจริงๆ คือเซนเตอร์ฮาฟแบ็คขวานานๆ ครั้งจะเล่น แต่ถามว่าเล่นได้ไหม ผมว่ายังไงก็เล่นได้ เพราะว่าขนาดเบนไวท์เนี่ย ก็เป็นเซนเตอร์ มิเกลอาร์เตต้ายังฝึกไปเล่นเป็นแบ็คขวา ก็ถือว่าทำได้ดี หรือบางทีเนี่ยถ้าทิมเบอร์มาแล้วเล่นดีจริงๆ ถ้าถามผมนะลุ้นเบียดตำแหน่งใครทางตรงมากที่สุด จะเป็นเบนไวท์นั่นแหละที่ต้องแข่งขันกันโดยตรงนะครับ ประเด็นข้อต่อมาคือเชิงแท็กติก เชิงแท็กติกแล้วนะครับอ่ะซึ่งเดี๋ยว Petr Boat จะเปิดกราฟิกให้ดูเพิ่มเติมด้วยนะครับ คือผมต้องบอกว่า แบ็คขวาในแผนของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ย หลายครั้งก็ไม่ได้เล่นเหมือนเป็นแบ็คขนาดนั้น เล่นเหมือนเป็นเซนเตอร์มากกว่า เพราะอะไรอ่ะแผนหลักของอาร์เซนอลนะครับ เป็นแผนนี้ในกรณีที่ถ้าเกิดได้เดคเคนไรส์และยูเลียนทิมเบอร์มาบวกกับไคฮาแวร์ตเซนมาแล้วด้วย ตอนที่ประกาศรายชื่อคือ 4-3-3 ถูกไหมครับ แต่เวลาขึ้นเกมจริงๆเนี่ย ทุกคนก็รู้ว่าอาร์เซนอลไม่ได้เล่นแบบนี้เดคเคนไรส์น่าจะเล่นแบบนี้และซินเชนโกหุบเข้ามาเป็น invert fullback กาเบรียล ซาลิบา ทิมเบอร์ ฮาแวร์ตกับโอเดกาทำเกมกันแล้วก็ซาก้า มาติเนลลี่ เชซุสเล่นเป็น 3-2-2-3 อารมณ์ประมาณนี้ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่า ยูเลียนทิมเบอร์ตำแหน่งสตาร์ทเป็นแบ็คขวาก็จริง แต่พอเล่นจริงๆอ่ะก็คือเหมือนเป็นเซนเตอร์เลย เป็นเซนเตอร์ในแผนหลัง 3 เลยนะครับ จังหวะที่อาร์เซนอลเล่นเกมรุกเนี่ยทิมเบอร์จะได้เป็นเซนเตอร์ตัวขวาเลย จะได้เล่นเป็นฟูลแบ็กก็ต่อเมื่อ เป็นเกมรับโดนคู่ต่อสู้บุกขึ้นมา แล้วมันก็ต้องคลายกระบวนท่ากลับไปยืน back four แบบนี้ใหม่ แค่นั้นเองนะครับ ผมเลยมองว่าต่อให้ยูเลียนทิมเบอร์จะเป็นเซนเตอร์อาชีพ แต่ถามว่าจะเข้ากับแผนมิเกลอาร์เตต้าได้ไหม ผมว่าไม่น่ามีปัญหา ผมว่าเล่นได้ เรามองว่าสไตล์ของเบนไวท์กับทิมเบอร์จริงๆ ก็ไม่ได้ต่างกัน อันนี้เอามาตอบโจทย์ทั้งในเชิงแท็กติก น่าจะเข้ากันได้ บวกกับ สไตล์การเล่นก็น่าจะคล้ายๆกับเบนไวท์สลับกันเล่น ผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับ ทีนี้ครับมาดูเรื่องของสถิติเพิ่มเติมยูเลียนทิมเบอร์นี่เป็นกองหลังตัวบุกมากๆเหมือนกันนะครับ เป็นตัวบุกเหมือนที่ผมบอกคือเล่นคล้ายยอสโก้ กวาร์ดิโอลเลย แค่ยอสโก้ กวาร์ดิโอลมันเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายทิมเบอร์ก็เป็นเซนเตอร์ตัวขวานะครับ หลายครั้งเวลาจะบุกเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ว่าในแผนของมิเกลอาร์เตต้าจากที่ Petr Boat ดูค่อนข้างบ่อยเซนเตอร์ตัวซ้ายเวลาขึ้นเกมรุกเวลาบิวอัพเนี่ยอย่างกาเบรียลอ่ะจะไม่ได้เติมสูงมากซาดิบาก็จะยืนปักหลักตรงกลาง แต่คนที่ผมเห็นหลายครั้งจะต้องเติมขึ้นไปใช้คำภาษาอังกฤษใช้คำว่า overload ตัวผู้เล่น overload คือการทำยังไงก็ได้ให้ตัวนักเตะของเรามากกว่าคู่ต่อสู้ แล้วบางทีเวลาจะลุมคู่ต่อสู้ overload คู่ต่อสู้เนี่ยผมเห็นหลายครั้งเบนไวท์จะหลุดจากตำแหน่งเพื่อเติมสูงขึ้นไป เพราะฉะนั้น ถ้าเซนเตอร์ตัวขวาในแผนของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยสามารถพาบอลขึ้นไปข้างหน้าได้ดีด้วยอ่ะมันก็จะตอบโจทย์นะครับซึ่งผมต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเกิดให้เปรียบเทียบดูคอนเต้ตอนที่คุมเชลซี3เซนเตอร์เอาอัสปิดิโกยต้าไปเล่นเซนเตอร์ตัวขวาแล้วเซนเตอร์ของเชลซีเวลาจะขึ้นเกมรุกเนี่ยตัวกลางกับตัวซ้ายจะไม่ค่อยบุกแต่ตัวขวาขึ้นตลอดพี่เดฟเนี่ยขึ้นตลอดผมก็เลยมองว่า คล้ายๆกันในเรื่องของบทบาท 3 เซนเตอร์ก็คือเซนเตอร์ตัวขวาของอาร์เซนอลอาจจะมีอิทธิพลในการเล่นเกมรุก แล้วต้องบอกว่าสถิติของยูเลียนทิมเบอร์ในการพาบอลไปกับตัวเนี่ย progressive carry เนี่ยตรงเนี้ยของทิมเบอร์ดีมากใช้คำว่าเป็นเบอร์หนึ่งของลีกฮอลแลนด์เลยนะครับ อันนี้ นับจังหวะที่พาบอลไปกับตัวเกิน 5 เมตรขึ้นไป แข่งกับกองหลังด้วยกันในเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ปรากฏว่ายูเลียนทิมเบอร์พาบอลไปกับตัวขึ้นหน้าเนี่ยเกือบ 500 ครั้ง เบอร์หนึ่งของลีกฮอลแลนด์เรื่องการพาบอลขึ้นไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเอามาเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวขวาหรือแบ็คขวาในแผนของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ย ช่วยเกมรุกได้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งการเล่นก็จะเห็นชัดเลยครับว่าดูครับเขาเป็นเซนเตอร์ตัวขวาก็จริง แต่โซนที่ทิมเบอร์ยืนเยอะที่สุดมันคือกึ่งกึ่งเป็นเบอร์ 8 ตัวขวานะ เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางตัวขวาด้วยซ้ำเพราะว่าตำแหน่งของกลางฝั่งขวาไม่ว่าจะเป็นกลางรับหรือกลางตัวกลางเนี่ยคือตำแหน่งที่ทิมเบอร์ยืนเยอะที่สุด 11%เท่ากัน ส่วนที่ยืนเป็นเซนเตอร์ตัวขวาแท้ๆประมาณ 8%ก็จะเห็นเลยว่าทิมเบอร์ชอบเล่นเกมรุกมากๆ ถ้ามิเกลอาร์เตต้าคิดจะเอามาเหมือนที่ผมบอก ยืนเป็นแบ็คขวา แต่เกมรุกหุบเข้ามาเป็นเซนเตอร์ตัวขวา แล้วคอยเติมสูงขึ้นไปเพื่อช่วยเหลือเพื่อนข้างหน้า นี่คือสิ่งที่มิเกลอาร์เตต้าคาดหวังเอาไว้นะครับ แล้วก็มีสถิติอันนี้ครับ สถิติอันนี้เนี่ย เป็นของออปต้านะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Gvardiol เลยครับ นั่นก็คือทิมเบอร์เนี่ย ผ่านบอลสำเร็จไป 2,500 ครั้ง ทิมเบอร์ผ่านบอลขึ้นหน้าสำเร็จ 731 ครั้ง ผ่านบอลแม่นยำ 91.7%พาบอลไปกับตัวเกือบเกือบ500 ครั้งเหมือนที่บอกไปนะครับ คิดเป็นระยะรวมแล้วเนี่ย 5,038 เมตร ในการพาบอลขึ้นหน้านะครับ แล้วก็ผมไปเช็ค stat ใน WhoScored มายูเลียนทิมเบอร์เป็นกองหลังที่สร้างโอกาสดีเป็นอันดับ 3 ของลีกฮอลแลนด์เลยครับ จุดสังเกตเดียวก็คือเรื่องส่วนสูงประมาณ 179 stat ดวลกลางอากาศเนี่ยชนะ 1.3 ครั้งต่อเกมเป็นอันดับ 71 ของลีก อันนี้อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องของเกมรุกก็ถือว่า ตอบโจทย์อยู่นะครับ สรุปนะครับสรุป 2 ดีลนี้นะครับ ผมว่ามาเนี่ยก็ต้องมาแข่งขันกันทั้งคู่ ทิมเบอร์แข่งกับเบนไวท์ Gvardiol แข่งกับนาธานอาเก้แต่เข้าใจไอเดียของโค้ชทั้ง 2 ทีมที่คิดจะซื้อ แล้วก็นี่มันคือวิธีการคิดของทีมที่จบอันดับ 1 กับอันดับ 2 ปีก่อน คือของเก่าไม่ใช่แย่ แต่มันสามารถอัปเกรดได้ดีกว่านี้ถ้าเกิดอยากสู้ระยะยาวนะครับ เป็นกองหลังตัวบุกเหมือนกัน และ 2 ทีมนี้ก็เล่นเกมรุกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นดูแล้วไม่ใช่การซื้อมั่วๆแน่นอน จะปังหรือไม่ปังและจะปิดดีลได้เมื่อไหร่ รอติดตามกันต่อนะครับ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ขอบคุณมาก ๆ ที่มาลงช่อง Petr Boat แล้วก็สามารถติดต่อมาลงโฆษณาเพิ่มเติมได้กับช่องนี้ครับ คนคลั่งบอล by Petr Boat นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย